สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ตอนเช้าๆอากาศดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นคลิปนี้นานาจะมาพาฝึกโยคะยามเช้าที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อทุกตัวค่ะ แล้วก็กระชับทุกส่วนเลย เป็นท่าที่ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกด้วยกันเลยค่ะ เริ่มจากยืนตรงเท้าชิดค่ะ ยกแขนสองข้างขึ้นข้างบนล็อกนิ้วมือ ยืดนิ้วชี้นิ้วโป้ง หายใจเข้า หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านซ้าย ขมิบก้นเกร็งต้นขาไว้นะคะ หายใจเข้ายกหลัง หายใจออกเอียงขวา หายใจเข้ากลับตรงกลาง ยืดอกมองขึ้นข้างบน หายใจออกย่อเข่าหย่อนก้นลงมาครึ่งหนึ่งเข่าไม่เกินปลายเท้ามองที่มือ เขม่วท้อง ขมิบก้นค่ะ ก้มตัวลงมาข้างหน้า เอามือจับที่ส้นเท้า สอดมือไว้ใต้ส้นเท้าเท้าเหยียบไว้ค่ะ หายใจเข้ายกก้นยืดขา หายใจออกย่อเข่าหย่อนก้นลงมาครึ่งหนึ่งค่ะ หายใจเข้ายกก้นยืดขาขึ้น หายใจออกย่อเข่าหย่อนก้นลงมา เอามือกดที่พื้นด้านหน้า เหยียดขาให้ตึง ยืดแขนมองตรงไปข้างหน้า มือผลักพื้น ก้าวขาสองข้างถอยไปด้านหลังในท่าแพลงยืดตัวตรงโก่งสะบัก งอข้อศอกวางตัวลงไปที่พื้น ใครไม่ไหววางเข่าก่อนนะคะ วางหลังเท้าค่ะ มือผลักพื้นยืดอกมองขึ้นในท่างู งอข้อศอกหนีบลำตัว หายใจออกปลายเท้าจิกพื้น โค้งตัวไปด้านหลัง downward dog เขม่วท้องโก่งก้น บิดเท้าซ้าย 45 องศา ก้าวเท้าขวาไปด้านหน้า งอเข่าขวา 90 องศา ยกอกยกสองแขนหายใจเข้ามองขึ้นข้างบน วางมือซ้ายลงมาข้างเท้า ยกแขนขวาค่ะ วนแขนขวาไปด้านหน้าให้เป็นวงกลมหนึ่งรอบ วางมือกดลงมาที่พื้น วางเข่าซ้ายตั้งลงมาวางหลังเท้า ยกอกยกสองแขนมองขึ้นข้างบน ยืดหน้าขาซ้ายให้ตึง วางมือกดที่พื้น ยืดขาขวาให้เข่าตึงมองตรงไปด้านหน้า เหยียดแขนตึง ไขว้มือซ้ายไปทางด้านขวา ยกแขนขวาหันหน้ามองขึ้นมือซ้ายผลักพื้นไว้ ยืดแขนขวามาชิดหูเท่าที่ไหว วางมือกดพื้น เลื่อนมือกดพื้นค่อมเท้าขวางอเข่าขวาไปข้างหน้า ปลายเท้าซ้ายจิกยกขาซ้ายลอย ก้าวขาขวาไปด้านหลังในท่าแพลง วางตัวลงพื้นหายใจออก หายใจเข้ามือผลักยืดอกมองขึ้นข้างบน งอข้อศอกแนบลำตัว วางตัวลงที่พื้นวางหน้าผากค่ะ หายใจออก หายใจเข้ามือผลักยืดอกมองขึ้น กดไหล่ห่างหูงอข้อศอกหนีบตัวไว้ หายใจออกวางหน้าผากลง ใครปวดหลังนะคะ อย่าให้ขาชิดเนาะ หายใจเข้ายกอกมองขึ้น ปลายเท้าจิกพื้นโค้งตัวไปด้านหลัง downward dog กดส้นเท้าเขม่วท้องยกก้นสูง ใครตึงมากงอเข่าเล็กน้อยค่ะ บิดเท้าขวา 45 องศาก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า เกร็งต้นขายกอกยกสองแขนมองขึ้นข้างบน วางมือขวากดที่พื้นข้างเท้า ปิดตัวหันหน้ามองมือซ้าย วนแขนซ้ายไปด้านหน้าเป็นวงกลมหนึ่งรอบ วางมือกดลงมาที่พื้น วางเข่าขวาตั้งลงไป วางหลังเท้ายกอกยกสองแขนขึ้นข้างบนค่ะ มองขึ้น ยืดหน้าขาขวาให้ตึง วางมือกดพื้น ยืดขาด้านหน้าให้เข่าตึง ตามองไปข้างหน้า ไขว้มือขวากดมาทางด้านซ้าย ยกแขนซ้ายหันหน้ามองขึ้น เหยียดแขนขวาให้ตึง ยืดแขนซ้ายไปชิดหู มองผ่านท้องแขนไปบนเพดาน ลดมือลง มือสองข้างกดพื้นค่อมเท้าซ้าย งอเข่าซ้ายไปข้างหน้า ปลายเท้าขวาจิกพื้นขายกขาขวาลอย ถอยขาซ้ายไปด้านหลังยืดตัวตรงในท่าแพลงโก่งสะบักเขม่วท้อง วางตัวลงที่พื้นเบาๆหายใจออก เลื่อนมือไปกดพื้นใต้ต้นขานะคะ เอาต้นขาทับมือเหยียดแขนตึงคว่ำฝ่ามือ ค้างกดยกขาสองข้างขึ้นให้สูงเท่าที่ไหวค่ะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ วางขาลง เลื่อนมือออกมากดพื้นใต้หัวไหล่ หายใจเข้ามือผลักมองขึ้นข้างบนยืดอก ปลายเท้าจิกโค้งไปด้านหลัง downward dog กดส้นเท้าเขม่วท้องกดหัวไหล่ บิดเท้าซ้าย 45 องศาก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า งอเข่าขวายกอกยกสองแขนมองขึ้นข้างบน บิดสะโพกมาทางซ้ายกางแขนระดับไหล่หันหน้ามองมือขวา เอนตัวไปด้านหลังมือซ้ายแตะน่องยกแขนขวาขึ้นเท่าที่ไหว กลับตรงกลาง ยืดขาขวาให้ตึงแล้วเอียงตัวลงไปหาขาขวาค่ะ หันหน้ามองมือซ้าย ยืดลำตัว ยืดสะโพก ไขว้แขนซ้ายไปด้านหลังขัดที่เอว สอดมือจับต้นขาหันหน้ามองลง หายใจเข้ายกอกยกแขนขวาขึ้นข้างบนเท่าที่เราไหว กางแขนเท่ากัน งอเข่าขวาครึ่งหนึ่งเอามือสองข้างกดที่พื้น ถอยขากลับไปด้านหลังยืดตัวตรง วางตัวลงพื้นเบาๆหายใจออก กดศอกยกอกขึ้นมาในท่าสฟิงค์ งอเข่าซ้ายขึ้นมาด้านข้าง 90 องศา มือผลักพื้นเหยียดแขนตึงยกอกมองขึ้น วางศอก ยืดขาซ้ายกลับไปด้านหลังสลับข้างงอเข่าขวาขึ้นด้านข้างเปิดสะโพก มือผลักเหยียดแขนตึงยกอกมองขึ้นข้างบน วางศอกลง ยืดขากลับไปด้านหลังวางหน้าผาก มือกดพื้นใต้หัวไหล่ยกอกมองขึ้นข้างบนหายใจเข้างอข้อศอกหนีบตัว หายใจออก downward dog โค้งตัวไปข้างหลัง กดส้นเท้าค่ะแมวท้องยกก้นสูง บิดเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ยกอกยกสองแขนขึ้นข้างบนค่ะเงยหน้ามองขึ้น บิดสะโพกไปทางขวากางแขนระดับไหล่งอเข่าซ้ายเอาไว้มองมือซ้าย เอนตัวไปด้านหลังมือขวาแตะน่องแขนซ้ายยกเท่าที่เราไหว กลับตรงกลาง ยืดขาซ้ายให้เข่าตึงหายใจเข้า หายใจออกเอียงตัวหาขาซ้ายหันหน้ามองมือขวา อ้อมแขนขวาไปด้านหลังขัดที่เอวสอดมือจับต้นขาเท่าไหว หันหน้ามองพื้น เกร็งต้นขายกอกยกแขนซ้ายขึ้นข้างบน กางแขนเท่ากัน งอเข่าซ้ายลงไปครึ่งหนึ่ง เอามือสองข้างกดลงไปที่พื้น ถอยขาซ้ายไปด้านหลังยืดตัวตรงโก่งสะบัก หายใจออกวางตัวลงไปที่พื้นค่ะ วางหลังเท้าราบ กดศอกยกอกขึ้นมาในท่าสฟิงค์ งอเข่าซ้ายขึ้นมาด้านข้างแล้วพับขาขวาขึ้นมา อ้อมมือซ้ายไปจับที่เท้าหันหน้าไปทางซ้าย ยืดแขนให้ตึงค่ะ วางขาลงวางข้อศอก ยืดขาซ้ายกลับไปด้านหลังงอเข่าขวาขึ้นไปทางขวา พับขาซ้ายขึ้นมาอ้อมมือขวาไปด้านหลังจับที่เท้า บิดไปให้ตัวตึงไหล่ตึง วางศอกวางขายืดขากลับไปด้านหลังแล้ววางหน้าผาก มือกดพื้นใต้หัวไหล่หายใจเข้ายืดอกมองขึ้นข้างบน หายใจออก downward dog โค้งตัวไปข้างหลัง กดส้นเท้าเขมวท้องกดหัวไหล่ ยกขาขวาขึ้นด้านหลังเท่าที่ไหวค่ะ เงยหน้ามองมือ เราโยกตัวไปข้างหน้างอเข่าขวามาด้านหน้านะคะ ปัดส้นเท้าวางก้นลงไปนั่งในท่านกพิราบ มือผลักพื้นค่ะยืดอกมองขึ้นข้างบน กดคางลงมา โน้มตัวไปข้างหน้าพับขาซ้ายขึ้นมาเอามือซ้ายจับเท้า กดหลังเท้าลงมาด้านหน้า คลายมือเอาข้อศอกเกี่ยวปลายเท้ายกแขนขวาชิดหู ปล่อยมือลงไปด้านหลังนิ้วมือเกี่ยว เงยหน้ามองผ่านข้อศอกขึ้นข้างบน ยกแขนลดมือวางขา ยืดแขนขวาไปข้างหน้าสอดแขนซ้ายไปทางขวา วางหัวไหล่ซ้ายลงไปค่ะ มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง ปลายเท้าซ้ายจิกพื้นยกขาซ้ายลอย ก้าวขาขวาไปข้างหลังยืดตัวตรง วางตัวลงพื้นหายใจออก พับขาสองข้างขึ้นมาเอามือจับที่เท้า หายใจเข้ายกขายืดอกมองขึ้นข้างบน ยืดให้ไหล่ตึงหลังตึง วางตัวลง วางขา มือกดพื้นใต้หัวไหล่ หายใจเข้ายืดอกมองขึ้นข้างบน หายใจออก downward dog โค้งตัวไปด้านหลัง ยกขาซ้ายขึ้นด้านหลังเท่าที่เราไหว เงยหน้ามองมือ โยกตัวไปข้างหน้างอเข่าซ้ายมาด้านหน้าปัดส้นเท้าออกไป นั่งลงไปในท่านกพิราบ มือผลักพื้นด้านหน้าแอนอกมองขึ้นข้างบน โน้มตัวลงไปข้างหน้าพับขาขวาขึ้นมามือขวาจับ กดหลังเท้าลงมาด้านหน้ายืดหน้าขายืดหัวเข่า ผ่อนขาออกไปเอาข้อศอกเกี่ยวปลายเท้าตั้งข้อมือ ยกแขนซ้ายชิดหู งอข้อศอกลงไปด้านหลังนิ้วมือเกี่ยว หันหน้ามองผ่านศอกซ้ายขึ้นไปบนเพดาน ท่านี้ใครไม่ไหวจริงๆเอาเชือกมาต่อได้นะคะ ยกแขนค่ะ ลดมือวางขาลงไป เอื้อมแขนซ้ายออกไปด้านหน้า สอดแขนขวาไปทางซ้าย ตะแคงตัววางหัวไหล่ มองตามมือขวา ดันตัวกลับขึ้นมานั่ง มือผลักพื้นค่ะ ปลายเท้าขวาจิกยกขาขวาลอย ถอยขาซ้ายไปด้านหลังยืดตัวตรงโกงสะบัก วางตัวลงไปที่พื้นหายใจออกวางหลังเท้าราบ มือผลักพื้นยืดอกมองขึ้นหายใจเข้า ปลายเท้าจิกพื้นหายใจออก downward dog โค้งตัวไปด้านหลังกดส้นเท้าค่ะ เขม่วท้อง เขย่งปลายเท้าวางเข่าสองข้างตั้งพื้น หมอบยืดคลายกล้ามเนื้อในท่าเด็ก คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ